กองทัพก็ออกมาบอกว่าไอ้เหม็นเนี่ยมันมาขโมยลวดหนามแต่มันอาจจะเป็นแผนล่อให้ทหารของเราเนี่ยเข้าไปเหยียบกับบึ้ม กูบอกตรงๆนะกูเริ่มรำคาญกองทัพแล้วว่ะ บอกอยู่นั่นนะพูดอยู่นั่นนะว่าไอ้เหม็นน่ะมันทำอย่างนั้นแล้วมันลุกล้ำอย่างนั้นมันขโมยอย่างนี้จะพูดทำไมวะปืนก็อยู่กับตัวเองอาวุธก็อยู่กับตัวเองแล้วทำอะไรมันไม่ได้แล้วกูจะทำยังไงอะก็บอกให้กูเจ็บใจเปล่าๆแล้วเวลากูไปเดี๋ยวกูจะไปล่อมันนะไม่ให้กูล่ออีกอะหันกลับมาจะลุกหาว่ากูไปกดดันทหารอีกมึงดูนี่น่ะ แล้วจะพูดทำไมนักหนารำคาญว่ะจริงๆถามรัฐบาลรัฐบาลก็บอกว่าไฟเขียวไปแล้วแต่ไปถามกองทัพกองทัพบอกรอคำสั่ง มึงโยนกันไปโยนกันมาอยู่เนี่ยแล้วก็ปล่อยข่าวไม่เว้นแต่ละวันนะว่าไอ้เหม็นนะมันลุกล้ำอย่างนั้นนะมันลุกล้ำอย่างเงี้ยมึงก็บอกให้ประชาชนเจ็บใจเล่นๆน่ะมึงจะพูดทำไมวะถ้ามึงทำอะไรมันไม่ได้นะมึงยกให้มันไปเลยแล้วมึงก็กั้นกำแพงเอาแค่ไหนแค่นั้นนะชาวบ้านก็จะได้ทำมาหากินต่อ น่ารำคาญตามนั้นแหละ